สวัสดีครับวันนี้มี L4708 เข้ามาใหม่1คันนะครับ ตัวนี้ สภาพสวยๆเลยครับผม จดทะเบียนปี56นะครับอุปกรณ์3ชิ้นนะครับ ดันหน้าผานพวนหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ รถสภาพสวยมากครับผม ดันหน้าเต็มๆนะครับใบดันหน้านะครับ เต็มๆเลยนะครับ ดูยางครับยางหน้าเต็มนะครับยางหลังเต็มนะครับ ผานก็เป็นผาน24นะครับผาน5ใบ24นะครับผานใหม่นะครับ ยางเต็ม4เส้นนะครับผม ท่อนคัดไม่เคยผ่านะครับ สภาพสวยครับ จดทะเบียนปี56นะครับคันนี้ ด้านหลังก็จะมีเวท ติด ด้วยนะครับผม ราคาอยู่ที่ 385,000 บาทครับผม อุปกรณ์3ชิ้นครับไปฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ นี่นะครับเครื่องดีนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ ผานหลัง เป็นผานใหม่นะครับผม ตาเพชรนะครับ ปี56นะครับตัวนี้ สภาพสวยเลยครับผม 385,000 บาทครับ เครื่องแน่นเลยครับผม เรียนเลย สนใจก็มาดูรถได้ครับที่ร้านสมคิดการค้า จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ 0817682479 097-971-2677 ครับ เครื่องดีเลยครับตัวนี้ แน่นๆนะครับสภาพนี้หายากนะครับ L4708 นะครับ วิ่งเงียบไม่มีหอนครับ โอ้ยออกแดดแห่งงามครับผม เครื่องไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ อันนี้ สภาพสวยมากครับผม 385,000 บาทครับ ไปพร้อมกับโรตารี่ด้วยนะครับ ระบบไฟหน่อยครับ ไฟปกตินะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ หายากมากนะครับ สภาพนี้นะครับ หายากมากครับผม เดี๋ยวไปดูโรตารี่กันเลยครับ โรตารี่ตาช้างนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ รถก็สวยๆเลยครับ ครับ วิ่งเงียบครับ ไม่มีหอนครับ สบายครับ แจ๋วๆ นี่ครับโรตารี่ครับ RX 182F นะครับ โรตารี่ RX 182F ตาช้างนะครับผม ใบโรตารี่ หนาอยู่นะครับโรตารี่หนาๆเลยครับ รถก็สวยนะครับ 385,000 บาทครับ สนใจก็โทรได้เลยครับ มาดูตัวจริงได้ครับที่ร้านสมคิดการค้านะครับ ระบบแจ๋วครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ